สวัสดีค่ะ นางสาว Theemaporn Leelasumontree ผู้วิจัยหัวข้อเรื่อง Unsharp Mask based Tone Mapping Operator ในปัจจุบันการถ่ายภาพนั้นสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงเทคโนโลยีการถ่ายภาพแบบ HDR ก็เป็นเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และผู้ใช้งานด้านการถ่ายภาพคุ้นเคย HDR หรือ High Dynamic Range เป็นเทคโนโลยีสำหรับถ่ายภาพในช่วงไดนามิกของแสงกว้าง ซึ่งเป็นการทำงานเช่นเดียวกับสายตาของมนุษย์ที่มีช่วงไดนามิกของแสงกว้าง สามารถมองเห็นรายละเอียดของวัตถุบริเวณสว่างและมืดได้ กล้องถ่ายภาพที่มีช่วงไดนามิกกว้าง จะสามารถเก็บรายละเอียดของวัตถุได้ครอบคลุมตั้งแต่ช่วงแสงมืดสุดจนถึงสว่างสุดของภาพ แต่ภาพถ่าย HDR ยังมีข้อจำกัดด้านอุปกรณ์แสดงผล เนื่องจากอุปกรณ์แสดงผลทั่วไปสามารถแสดงค่าความสว่างได้เพียงบางส่วน ไม่ครอบคลุมค่าความสว่างที่ถ่ายได้ ดังนั้นกระบวนการสร้างภาพบนอุปกรณ์แสดงผลจากข้อมูลภาพ HDR จึงเป็นกระบวนการสำคัญที่ส่งผลต่อความสวยงามของภาพ และต้องอาศัย Tone Mapping Operator หรือ TMO ในการบีบช่วงความสว่างของภาพ HDR ให้พอดีกับช่วงไดนามิกที่อุปกรณ์แสดงผลทั่วไปสามารถแสดงผลได้ ซึ่งการทำ Tone Mapping ของภาพ HDR ที่เหมาะสมจะช่วยให้ภาพที่ได้มีรายละเอียดครบถ้วนทั้งบริเวณสว่างและมืด แต่อย่างไรก็ตามภาพที่ได้นั้นมักมีความคมชัดไม่มาก ผู้วิจัยได้เล็งเห็นว่าการเพิ่มความคมชัดโดยใช้ Unsharp Masking เป็นวิธีที่น่าสนใจและรู้จักกันอย่างกว้างขวาง จึงนำมาประยุกต์ใช้รวมกับขั้นตอนการทำ Tone Mapping ซึ่งปกติตาม pipeline ที่แสดงแล้ว กระบวนการเพิ่มความคมชัดให้แก่ภาพนั้นจะอยู่ในส่วนของ Post Processing ซึ่งในงานวิจัยนี้ผู้วิจัยได้ทดลองประยุกต์ใช้ Unsharp Masking รวมกับ TMO ของ Drago โดย TMO ของ Drago นั้นอาศัยการบีบอัดค่าความสว่างโดยการ take log กับข้อมูลภาพ HDR หรือ LW ซึ่งเลียนแบบระบบการมองเห็นของมนุษย์ ซึ่งจะมีการบีบอัดค่าความสว่างในรูปแบบฟังก์ชันลอการิทึมเพื่อได้เป็น LD หรือภาพที่พร้อมแสดงผล โดยในงานวิจัยนี้จะนำสมการมาดัดแปลง โดยการแทนที่ค่าความสว่าง LW ด้วยความสว่างที่ผ่านการเพิ่มความคมชัดด้วย Unsharp Masking หรือ LUSM ดังแสดงในสมการที่ 2 ผลลัพธ์ที่ได้พบว่าเมื่อเปรียบเทียบภาพที่ 4 หรือภาพที่มีการประยุกต์ใช้ Unsharp Masking รวมกับขั้นตอน TMO กับภาพที่ 2 หรือภาพที่ผ่าน TMO ปกติแล้ว พบว่าภาพที่ 4 ให้รายละเอียดและความคมชัดที่สูงกว่าภาพที่ 2 และเมื่อเปรียบเทียบภาพที่ 4 กับภาพที่ 3 หรือภาพที่ผ่าน TMO แล้วจึงนำมาเพิ่มความคมชัดในส่วนของ Post Processing พบว่าภาพที่ 4 ให้ความคมชัดมากกว่าภาพที่ 3 เล็กน้อย แต่ใช้เวลาในการประมวลผลเร็วขึ้นเฉลี่ย 13% ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงได้เสนอ Tone Mapping Operator ที่มีการประยุกต์ใช้ Unsharp Masking ร่วมด้วย ส่งผลให้ภาพผลลัพธ์มีรายละเอียดครบถ้วน มีความคมชัดเพิ่มขึ้น โดยที่ TMO นี้ไม่จำเป็นต้องทำการเพิ่มความคมชัดในส่วนของ Post Processing อีก จึงส่งผลให้มีการประมวลผลเร็วขึ้นอีกด้วย